จิตรปทาฉันท์ 8จิตรปทาฉันท์ จิตรปทาฉันท์เป็นชื่อเรียกตามแบบไทย แต่ในคัมภีร์วุตโตไทยท่านเรียกว่า จิตรปทาคถา แปลว่า ฉันท์ที่ห้ามความทราม กล่าวคือให้ความเพลิดเพลินดี จิตรปทาไม่มีความหมายในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน จิตรปทาน่าจะมาจากคำว่าจิต ซึ่งหมายถึงงดงาม สดใส ที่งดงาม และกับคำว่าบท ซึ่งมาจากรากศัพท์ภาษาบาลีในคำว่าปท แปลว่า คราว ตอน จิตรปทาฉันท์ 8จึงเป็นชื่อฉันท์อย่างหนึ่ง ควรจะมีความหมายถึงตอนที่งดงาม บทแสดงอาการทางจิตใจ คณะและพยางค์ จิตรปทาฉันท์หนึ่งบท ประกอบด้วยคณะและพยางค์ดังนี้ มี4 บาท วรรคหน้ามีจำนวน4คำหรือพยางค์ และวรรคหลังมีจำนวน4คำหรือพยางค์1 บาท นับจำนวนคำได้8คำหรือพยางค์ ดังนั้นจึงเขียนเลข8หลังชื่อ จิตรปทาฉันท์ในแต่ละบาทจะปรากฏคำครุละหุดังนี้ วรรคหน้าเป็นครุในคำที่1และคำที่4เป็นละหุในคำที่2และคำที่3วรรคหลังเป็นครุในคำที่3และคำที่4เป็นละหุในคำที่1และคำที่2จิตรปทาฉันท์หนึ่งบทจะมีจำนวนทั้งสิ้น32คำหรือพยางค์ สัมผัส คำสุดท้ายของวรรคที่1ส่งสัมผัสไปยังคำที่3ของวรรคที่2คำสุดท้ายของวรรคที่2ส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่3คำสุดท้ายของวรรคที่4ส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่6คำสุดท้ายของวรรคที่5ส่งสัมผัสไปยังคำที่3ของวรรคที่6คำสุดท้ายของวรรคที่6ส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่7และคำสุดท้ายของวรรคที่8ส่งสัมผัสไปยังคำที่พร้อมจะรับในบทที่จะแต่งต่อไป แผนผังของจิตรปทาฉันท์ 8ลักษณะของจิตรปทาฉันท์ 8จะมีการบังคับทั้งจำนวนคำ การสัมผัส และคำครุละหุตามแผนผังข้างต้น วิธีการอ่าน จิตรปทาฉันท์ 8 แบ่งจังหวะการอ่านเป็น2จังหวะ ทั้งวรรคหน้าและวรรคหลังในทุกๆบาท จังหวะแรก1พยางค์และตามด้วยจังหวะที่2 3พยางค์ จิตรปทาณอุราท่าน ร่ายคำประพันธ์ คุณพาที ดุจพระประทีปทะระยิบสี บนปฐพีสิสว่างปราว ตัวอย่างจิตรปทาฉันท์ 8 ตัวอย่างที่1ถึง4จากบทละครพูดคำฉันท์เรื่องมัทนพาธา แต่งโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ตัวอย่างที่ 5 จากเรื่องสามัคคีเพศคำฉันท์ตอนกษัตริย์ลิชวีแตกสามัคคี แต่งโดยนายชิดบุรทัต กวีในรัชกาลที่ 6
นางมัทนาจุติยานจงมาตรฐานสุรเมศวงไปเถิดกำเนิดณหิมาวันดังดนุลั่นวาจิสาไว้ ข้าชัยเสน อาทิเบศพงษ์ จันทประสงค์พิธิสมรส กับมัทนา วัตถุปรากฏ ก่อวรยศ สิริเท่ากัน ข้าจะถนอมทานุครองข้าง สมดุลจะดัง มาหิสีอันเป็นภริยา สหชาติกัน เป็นอรขวัญณนิเวศใน ข้า มัทนา วนิยายอมอบฤดีน้อมณพระทรงชัย เป็นวรราช มหิสีไฟ ภักดีนาไทย บาอินลดา สัพพสกล มุขมนตรี ตรองมนนที รุกเพศไทย บาง นะอา ทารปาศัย ยังมิกะไร ขณะนี้หนอ